สวัสดีชาวธนูค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 6 สิงหาคมนะคะ คุณได้ไพ่ Temperance นะคะ เขาได้ไพ่ The Star ขึ้นมากับหัวนะคะ วันนี้คุณธนูได้ไพ่ตัวเองเลยนะคะ Temperance หมายถึงคนราศีธนู วันนี้คุณมีความสุขนะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ มี balance ในชีวิตนะคะ อารมณ์ดี เรื่องของความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกันนะคะมีการปรับตัวเข้าหากัน เป็นไปได้ใครโสดก็อาจจะเจอคนที่ใช่นะคะกำลังดูดูใจกันอยู่นะคะทางฝั่งเขาได้ The Star ไพ่ขึ้นมากับหัว เขาเองกำลังที่จะทำอะไรให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ ถ้าเรื่องของการงานอะไรเงี้ยก็กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวทำให้ตัวเองมีชื่อเสียง ถ้าเรื่องของความสัมพันธ์ที่เคยทะเลาะกันมีปัญหากันตอนนี้เป็นช่วงเยียวยาจิตใจนะคะ ก็เหมือนมีการปรับความเข้าใจกันแล้วอะนะคะ ทั้งคุณและเขา มีพลังงาน playfulness ขึ้นมานะคะ ก็หมายถึงความสัมพันธ์จะสบายๆนะคะ โดยเฉพาะในวันนี้ Ask for help from others ถ้าคุณทำงานหนักนะ มีเรื่องอะไรที่หนักใจอยู่สามารถที่จะขอตัวช่วยได้จักรวาลส่งตัวช่วยมาในวันนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานนะ ก็สามารถที่จะให้ลูกน้องนะคะ หรือว่าเจ้านายเนี่ยช่วยเหลือได้นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะ